เอายื่นมายื่นมายังไงเปิดฝากล่อง
เอาสปอนเซอร์เข้าตู้เย็นนะ
มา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 
โอ้ยหลุดมือแตกซะเนาะแม่เฝ้าเถอะ
โอ้ย
แตกซะเนาะ
มา
โอ้มันจับเก่งหรอกว่ะแต่ทางมันก็ยกขึ้น ที่ใส่ครับ
นั่นน่า
สุดถ่ายเอามา
แตกแล้ว
ไก่เคลียร์มา
แตกแล้วแตกแล้ว
ปวดแตก
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เออเนี่ยขวดกำไรลูก
มันบ่แม่น
เก่งจังเลย
เก็บกล่องให้มันเสร็จแล้วเก็บกล่องเก็บกล่อง
อันไม่อันละเออบ่ให้มันนั่น
เก็บกล่อง เอาไป
เพิ่นเพิ่นกำลังเอากล่อง เอากล่องไปไหน
บ่เราไปไหนเนี่ยคนเบิ่งเอาหรอกฮ้อน
เอาไปเก็บไหม เอาไปเก็บ
กะทิแดงก็หมดตึง
เอากล่องไปเก็บ
เรียบร้อยก็เบิด
เอ็มร้อย
มาเลย
นี่ล่ะเอ็มร้อยกะทิแดงนี่ล่ะ
บอกกอบ
ถ้ามันได้ยังแล้วมันไปแล้วหัน
ไปซื้ออีหยังมาดิ ซื้อของ